มาครับ เราเหลืออีกสองข้อคือข้อ สิบสาม กับข้อ สิบห้า เพราะว่าข้อ สิบสี่ ทำไปแล้วในครั้งที่แล้วนะ เดี๋ยวข้อ สิบสาม ทำให้ดูก่อนแล้วข้อ สิบห้า ทำเองโอเคป่ะ คือ สิบสาม กับ สิบห้า คล้ายกันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทำ สิบสาม ให้ดูก่อน อันนี้ก็เป็นข้อที่ข้ามไปเหมือนกัน คือหลักการในการทำโจทย์ไอ้ข้อ สิบสาม กับ สิบห้า เนี้ย เราต้องวาดพาราโบลาขึ้นมานะฮะ แล้วหาจุดยอดให้เจอ แล้วก็หาจุดตัดกับเส้นตรงที่เขาว่าเนี่ยก็คือ y เท่ากับห้าให้เจอ มันก็จะตัดที่จุด B แล้วก็จุด C นะครับ แล้วเราจึงค่อยหารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ได้ จากการคำนวณนะ ระยะเส้นกับจุดอะไรเงี้ย คือถ้าเราวาดรูปได้เราก็จะคำนวณได้นั่นแหละนะครับ เอาล่ะ เพราะนั้นจากสูตรพาราโบลาเนี้ยเราต้องหาจุดยอดให้เจอก่อนขั้นแรกมา y เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x ลบสามนะฮะ จุดยอดก็คือ เอช เค ก็มีค่าเท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ แล้วก็ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ขั้นแรกต้องหาจุดยอดให้เจอก่อนนะ เมื่อเราเจอจุดยอดแล้วเราก็จะได้จุด A นั่นแหละ แล้วเราค่อยวาดกราฟแล้วลองเอาเส้นตรง y แล้วก็เท่ากับห้าไปตัดนะ โอเค อ่ะ ไป ลองวาดจุดยอดก่อน แทนค่าเลย จริงๆ อันนี้เอาตัวเต็มจอไปเลยนะฮะ แทนค่าเลย ลบ b ส่วน สอง เอ ก็คือ เอช เค เท่ากับ เอ่อ ลบ b ส่วน สอง เอ ก็คือ สอง ส่วน สอง ก็คือ หนึ่ง นะ นี่คือค่า h แล้วก็ค่า k ซี เอ ซี ซี เอ ซี คือ สี่ คูณ a คือ หนึ่ง เป็น สี่ แล้วก็ c คือ สาม สี่ สามสิบสอง ลบ สิบสอง นะ ลบ b กำลังสอง สอง สอง เป็น สี่ นะครับ แล้วก็ส่วน สี่ เอ ก็คือส่วน สี่ นั่นเอง สี่ สิบสอง แล้วก็ สี่ ก็เป็น สิบหก แล้วก็ส่วน สี่ เพราะในข้างหลังคือลบสี่ ก้อนนี้คือลบสี่นะครับ โอเค เพราะนั้นเราได้ เอช เค แล้วนะ เราได้ เอช เค แล้ว เราก็วาดกราฟเลย ฟึบ x y h k ก็คือหนึ่งกับลบสี่ พาราโบลาของเราหงาย สภาพน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ หนึ่งกับลบสี่พาราโบลาหงาย ทีนี้ย่อมาหน่อยแอบดูโจทย์ซิสักนิดหนึ่งโจทย์บอกว่า y เท่ากับห้า y เท่ากับห้าก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุดนี้เส้นนี้ เส้นนี้คือ y เท่ากับห้า นะครับ มันจะผ่านสองจุด ถูกไหมมันจะผ่านสองจุด ก็คือจุดนี้ กับจุดนี้ นะฮะ ซึ่งไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าอยากรู้ก็ต้องแทนเข้าไปในสมการเนาะแทนเข้าไปในสมการ อ่า แต่ก่อนแทนขอทำเส้นปะตรงนี้ไว้ก่อนตึ๊กตุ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 ๊ก นะครับ แล้วสามเหลี่ยมที่เขาจะต้องให้เราคำนวณก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้ เอาบัตรอะไรทุกอย่างมาขีดเส้นดีกว่าเนาะ วิถี เรียนเลข แบบ ไม่ใช้ไม้บรรทัด <laughs> มา สามเหลี่ยมที่เราจะต้องทำคือสามเหลี่ยมรูปนี้ฟืบสีแดงนี้ แล้วก็ฟืบสีแดงนี้ นะฮะสามเหลี่ยมรูปนี้ อ่า โอเคไหม ดังนั้นขอลองแทน y เท่ากับห้าดูครับ ตรงนี้คือเลขห้านะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้คู่อันดับสองตัวนั้นจริงๆแล้วขอแค่ตัวเดียวก็พอขอแค่ตัวเดียวก็พอ ลองแทนดูครับ y เท่ากับห้า ถ้า y เป็นห้าปุ๊บ แทนที่นี่นะห้าเท่ากับ x กำลังสองลบสอง x เอ่อ ลบแปดถูกป่ะ ลบแปดเท่ากับศูนย์ใช่ไหมฮะอย่างนี้เนาะ คือเราจะแยกสองวงเล็บใช่ไหม นะตัวมันตกไปหน่อยอ่ะโอเค เราจะแยกสองวงเล็บนะฮะ เพราะนั้นสภาพนี้เราก็แยกได้สองวงเล็บ คือ x ลบตัวบวกตัวใช่ไหมฮะ อ่ะ x ลบอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย คูณกันได้แปดผลต่างได้ลบสองก็คือสี่กับสองใช่ไหมสี่ สอง แปด ลบสี่บวกสอง เพราะนั้นบอก บอกครูได้ทันทีว่าตรงนี้คือเลขสี่ ตรงนี้คือจุดสี่ห้า และตรงนี้คือจุดลบสองห้าทันไหม ทันนะ เอาล่ะเสร็จแล้วพอได้สภาพนี้แล้วเราก็จบแล้วฮะนี่ไง หาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้ สูตรคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณ สูง เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานเป็นเท่าไหร่ ลบสองกับลบสี่ก็คือหก สูงเป็นเท่าไหร่ เอ่อจากห้าไปยันลบสี่ก็คือเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดคำตอบคือยี่สิบเจ็ดครับผมพื้นที่คือยี่สิบเจ็ดตอบละ ทันไหม อ่า เอา screenshot อันนี้ไป ฟึบ สิบสี่ นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิบสี่ดิสิบสามใช่ไหม <laughs> ชูผิดไม่เป็นไรนะ อ่าทวนอีกทีหนึ่ง ขั้นที่หนึ่ง มีสมการก่อนใช่ไหมครับ หา เอช เค เราจะได้จุดยอด พอเราได้จุดยอดแล้วเรามีเกณฑ์ที่เราจะวาดรูปได้ ถูกไหมเราก็ลองวาดรูปคร่าวๆดูก่อนฟึบอ่ะครับง่ายนะจุดยอดอยู่นี่นะ ขั้นที่สอง โจทย์บอกว่ามีเส้นตรง y เท่ากับห้าก็คือเส้นนี้เส้นสีดำเส้นนี้ฟึบ ปรากฏว่าเส้นสีดำจะไปตัดพาราโบลาเราสองจุด ทีแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าสองจุดนี้คือจุดอะไรถูกป่ะ เราก็เลยแทนค่าสมการก็คือ y เท่ากับห้าลงไปในสมการ แทนเข้าไปปุ๊บก็คือแก้สมการที่นี่ เราก็แก้ไปสองข้างตึกกับตึกนี่เราก็เลยรู้แล้วว่ามันคือเลขสี่กับเลขลบสอง พอเราได้จุดทั้งสามจุดก็คือลบสอง ห้า สี่ ห้าและหนึ่ง ลบสี่ปุ๊บเนี่ย เราจึงหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้ได้ โอเคมีประมาณสามขั้นตอนนะครับ ได้ไหม ถ้าได้แล้วยังเหลือเวลาอีกเก้านาทีทำข้อสิบห้าเองครับทำแบบนี้เลย นี่คือข้อสิบห้า เดี๋ยวขยายให้ฟึบ อ่ะทำข้อสิบห้าเอง อันนี้ง่ายกว่าข้อเมื่อกี้ด้วยซ้ำ เพราะว่าอันนี้อยู่ในรูป เอช เค แล้วเห็นเปล่า เราก็วาดรูปได้เลย และอันนี้จุดตัดที่เขาใช้เขาใช้เป็นจุดตัดแกน จุดตัดแกน y ค่า x เป็นศูนย์ จุดตัดแกน x ค่า y เป็นศูนย์ ง่ายกว่าเมื่อกี้ด้วยใช่ป่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราต้องแทนเลข เพราะนั้นทำทันแน่ๆครับ ตอนนี้เหลือเจ็ดนาทีละทำ
ก็ต้องวาดรูปเลย
ใช่ใช่วาดได้เลยวาดได้เลย สำหรับข้อนี้วาดได้เลย
ลบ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 สี่
ใช่ จุดยอดคือลบสี่ลบสี่กราฟหงาย
แล้วที่สองข้าง
อะไรนะฮะ
ที่สองข้าง
อ่าพอกราฟหงายก็ลองวาดกราฟในเส้นแกนพิกัดฉากแล้วก็จะเห็นเองว่าเส้น x เส้น y หายังไงครับ จุดตัดแกน y แทนค่า x เป็นศูนย์อันนี้ง่ายสุดถูกป่ะมองแล้วก็ตอบเลย ถ้าเราแทน x เป็นศูนย์มันจะได้สี่ สี่ สิบหก สิบหกลบสี่เหลือสิบสอง เพราะนั้นค่า y จะเป็นสิบสอง ศูนย์ สิบสองเป็นหนึ่งจุดที่อยู่บนเส้น ใช่ ส่วนจุดตัดแกน x ก็ไม่ได้ยากมากก็แทนค่าไปเลย เอ้า เสียใจอ่ะครูเขียนมาต้องเยอะแล้วเมื่อกี้ไปกดผิดปุ่มหายไปหมดเลยเงี้ยว เอาหายหมดเลยเซ็ง อ่ะคิดเองแล้วกันนะ <laughs> อุ้ย
สอง
เอารูปมาก่อนรูปรูปรูปสภาพเป็นยังไง
ก็เป็น เป็นเป็น เป็นกราฟ
กราฟหงายมา
แล้วก็จุดยอดเป็น จุดยอดเป็น ลบสี่
ถูกไหมจุดยอดเป็นลบสี่ลบสี่
แล้วก็อีกสองจุดจะเป็นลบสอง
อ่าจุดตัดแกน y ก่อนก็จะเป็นเท่าไหร่นะศูนย์ สิบสองใช่ป่ะ ถูกไหมศูนย์ สิบสอง เดี๋ยวนะอ่าศูนย์ สิบสอง ลบสี่ลบสี่ แล้วก็จะมีจุดตัดแกน x ก็จะเป็นลบสอง ศูนย์ แล้วก็ลบหก ศูนย์ใช่ไหม ลบหก ศูนย์นี่สภาพนี้ เราก็ลากกราฟไป ฟรืบฟรืบแล้วก็ลากให้เป็นพาราโบลาฟรืบไอ้คำว่าลบหกต้องอยู่ตรงนี้เขียนจุดผิด โอเคไหม อย่างนี้สภาพนี้ แล้วโจทย์เขาต้องการให้เราหา สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรนะ สามเหลี่ยมรูปนี้ ถูกไหมเอียงเอียง ใช่ป่ะสีม่วงนี่ใช่ป่ะ อ่าเราก็ใช้สูตรเดิมสูตรสามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วน
สอง
ฐานฐานเท่าไหร่ครับนับเอา สี่สูงเท่าไหร่ครับ
ศูนย์สอง
สิบสองจบเลยใช่ไหมก็คือยี่สิบสี่เป็นคำตอบจบแล้วเรียบร้อย เป็นยัง
พอได้
ตกลงไม่ได้ยากนะคือต่อไปนี้ถ้าเกิดเจอ เอ่อเรื่องอย่างเงี้ย เราก็แค่วาดรูปถูกปะประเด็นสำคัญคือต้องวาดรูปให้ได้ พอวาดรูปได้แล้วชีวิตที่เหลือก็จะดีเราก็จะทำได้นะครับ โอเค จบแล้วครับ